สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้สิพาเบิ่งวิธีทับคิ้วคอเด้อจ้า นี่คือตัวแรกเด้อจ้าเดี๋ยวตัวที่สองนี้สิบอกวิธีเด้อจ้านี่ให้เพื่อนๆเบิ่งไปก่อนเนาะ ตัวที่คอก็คือตีนผีทับคิ้วเด้อจ้าเพื่อนๆห้าทับสิบหกเด้อจ้านี่ เพื่อนๆยกตีนผีได้จ้ายกตีนผี เอาเข้ามา หลังจากนั้นก็ย่ำได้จ้าเพื่อนๆดันขาข้างล่างออกได้จ้า ตรงที่เขาโพงไว้นี่เพื่อนๆปิดได้จ้านี่ เอามือเขาลูบปิดไว้ ใหญ่เพิ่นโพได้จ้าเพื่อนๆ ดันผ้าข้างล่างออกเพื่อจะไว้เพิ่นกองเนาะจ้าเพื่อนๆ จะไว้ผ่ากองเนาะเขายกตีนผีดันไปข้างหน้าจ้ะดันสาบไปข้างหน้าเนาะ นี่จะถ้าว่าจะย่ำจ้ะ คือด่านข้างนอกเพิ่นนะจ๊ะ มีลักษณะอยู่ที่จ้ะเพื่อน นี่คือวิธีทับคิ้วคอได้จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ แค่นี้สิให้น้องเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งจักสองตัวได้จ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนใดเบิ่งบ่ทันเนาะ ตรงตีนผีไก่ชิดนะจ๊ะชิดกับปันผักคุณเนาะจะสีได้ขนาดของเพิ่นนะจ๊ะ ลองลองของตีนผีได้จ้ะ ใช่กันเพื่อนๆจุดไว้เพราะว่าสิได้ตรงกลางคอได้จ้ะ เวลาเขาใส่ไป จะคือตรงที่เขาจุดไว้ใส่ไปนะจะสอดลง สอดลงไปจาก จากโผงนี้เขาโผงนะจ๊ะ นี่คือปกที่เขายังบ่ทันเอาไปทับคิ้วเด้อจ้าเพื่อนๆ สิมีลักษณะนี้เนาะ หลังจากที่เขาตัดแล้ว เขาก็กลับออกมาแล้วจ้ะเพื่อนนี่
เขา เมื่อยเมื่อยเขาก็เจ็บเอวเขาก็ลุกขึ้น
เขาสิเย็บเข้ามาประมาณ สองสามเข็มแล้วจ้ะนี่ เขาสิบ่ไปฮอดพี่แล้วจ้ะเพื่อนๆเขาสิไปแค่นี้จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่าผ้ามันคนละสีเด้อจ้ะเขาสิบ่เข้าไปเลิกเนาะจ้ะ บางบางตัวสาบอีกก็สิสีหนึ่งก็มีนะจ้ะเพื่อนๆ ประมาณสองเข็ม แล้วเพื่อนๆเฮ็ดก็ ลูบออกเด้อจ้าผ้าเราจะบ่กองเนาะ ค่ะแล้วก็ ตีนผีเราก็สิใช้อยู่ประมาณ ห้า ห้าทับสิบหกเด้อจ้าเพื่อนๆนี่ตีนผีใหญ่เนาะตีนผีทับคิ้วใหญ่เด้อจ้า เพื่อนๆไปซื้อก็บอกเพิ่นว่าห้าทับสิบหกจ้า สำหรับคลิป ทับคิ้วคอก็มีส่ำนี้ล่ะจ้าเพื่อนๆฝากกดแชร์กดไลค์กดถูกใจให้ญิ๋งนำเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจคลิปเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า